เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผม Zee-Quest Gaming ตอนนี้อยู่กับเกม Honkai Impact ครับ ตอนนี้อยู่ในมิติซุปเปอร์สตริงนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเอา Bronya มาลงไอ้นี่กันนะครับนะ เนี่ยผมเตรียมเซตทีมพร้อมมาละ มี Bronya ในนี่ก็ Bronya เหมือนครับ แต่เป็น Bronya คนละเวอร์ชันและเทริคงเบ้งเอาละครับเราลองมาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเล่น 3 ตัวนี้ได้ไปถึงไหนกันเอาละครับมาดูกันเลย
ブローニャ、戦場に到着しました。フィールド展開。フィールド展開。行動開始。フィールド展開。0019全武装展開。目標沈黙。フィールド展開。0019全武装展開。目標沈黙。フィールド0219全武装展開。目標沈黙。
โอเคครับ
この戦いは
จบไปแล้วครับรอบที่หนึ่ง
私たちの勝利です。
ก็เรียกได้ว่า ชิวๆเบเบกันไปครับ ไปสู่รอบที่2เลยครับ อันนี้มาข้างล่างก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบน โอเค ดูดู ท่านดูดูต้องฝากไปละ ตัวสกัดชั้นดี
この戦闘は勝たなければいけません。ついてきてください。正々堂々と戦いましょう。逃げられませんよ。全力を。まだまだです。
戦場を突破します。ダメ。重装詐欺。ライドオン。
ブローニャは
โอเคครับจบแล้วครับกับรอบที่ 2เรียกได้ว่า
自分の道を見つけました。
มีตึงมือนิดๆ
ブローニャ、戦場に到着しました。フィールド展開。フィールド展開。行動。0019殲滅モード起動。ファイナルショット。フィールド展開。0019殲滅モード起動。ファイナルショット。フィールド展開。チャージ完了。
0019殲滅モード起動。ファイナルショット。フィールド展開。フィールド展開。
เอาละครับเรียบร้อยรอบที่3
この戦いは私たちの勝利です。
ก็ ไม่ได้ยากอะไรมากเสียเวลาไปนิดนึง
ブローニャ、戦場に到着しました。フィールド展開。
โห ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวทำไมมันออกทำไมมันลงนิดเดียวเนี่ยทำไมเริ่มลดทีละนิดทีละนิดเนี่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันไม่ใช่ละรู้สึกแปลกๆละเดี๋ยวก่อนนะโหเดี๋ยวโอ้โหมันลึกเหลือเกิน เดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห จังหวะ ไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวนะมัน
行動。
เห็นอะไรบางอย่าง
フィールド展開。
เดี๋ยวนะนี่มัน
0019全武装展開。
อ่ะ Final Shot ดูสิ
目標沈黙。
โอ้ เฮ้ยเห็นแล้วโอ้ เอาโธ่ มันต้านทานน้ำแข็ง ถึงว่าดิมันตีมันไม่ได้อะไรตี ตีไปคงไม่ทำอะไรไม่ได้ ตายแล้ว แต่ก็เอาครับเนาะ เราลองมาดูกันสิว่าผมอาจจะสามารถต่อกรกันได้สักแค่ไหนกันเจ้าในฐานะ ว่าไงดีอะตอนนี้ผมแบบไงดีอะตีไม่เข้าอะโดนต้านทานน้ำแข็ง ก็ผมขอลองเล่นไปสักพักดูก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
All units, fire at will.
อ่ะโอเคครับพอแล้วครับผมว่าผมชักจะไม่ไหวละผมว่าผมขอออกไปเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่าครับโอ้โหผมว่าอย่างนี้ต่อให้หมดเวลาผมก็ไม่พออ่ะเอาตรงๆผมว่าผมขอยอมแพ้ไปก่อนแล้วไปเปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่าครับมา ออกไปเลย เรียบร้อย เอาละครับเท่าที่ผมดูเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้หมาป่าเมื่อกี้น่าเป็นธาตุน้ำแข็งนะผมว่าเอาพวกธาตุไฟไปตีมันดีกว่านี่
デュランダル。
ดูรันดอลนายพล กลับเดี๋ยวนะกลับอะไรดีกลับอะไรดีหัวเลือกก่อนแป๊บนึงเอาอะไรเปลี่ยนแทนเดี๋ยวนี่
来ましたよ。
โอ้โหเถานี่แหละ นี่โอ้โห ใช่แล้วร่างเฮเชอร์นี่แหละ ใช่มันต้องใช้แล้วตัวนี้มันต้องได้แล้ว นี่ก็ครบทีมเดี๋ยวย้ายตำแหน่งแป๊บโอ้มาพร้อมละ อ่ะไหนดูซิว่าผมจะได้สักแค่ไหนกันเชียว
この戦闘は勝たなければいけません。ついてきてください。
น่ะมันต้องลดเป็นหลอดอย่างนี้ นั่นแหละผมว่าตัวนี้ใช่แล้วล่ะตัวนี้ แม่ งานนี้ผมว่าน่าสูสีคู่ขี้กันละ
まだ正々堂々と戦いましょう。
งานนี้ต้อง
逃げられませんよ。
ขออนุญาตตั้งสมาธิกับเกมก่อนละครับ
弱すぎ。殴れるものなら殴ってごらん。やはり私を頼るんですね。殴れるものなら殴ってごらん。弱すぎ。
ここまでです。さすがです。まだまだです。
全力。
โอเคครับเรียบร้อยหมดไปแล้ว1หลอด อ่ะเดี๋ยวอะไรเฮ้ยบิงมีบิงเหรอโอ้โห แม่ถอยล่องหน ตบถอยล่องหนตบอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว จึ๊บหลบทัน เอ้าเอาตีไม่ถูกด้วย นี่แน่โอ้โหก็วืด เอามาละอ่ะ หมาป่าแปลงร่าง เฮ้ยโอ้ดูแทงไม่เข้าด้วย
殴れるもの
ท่านในพลแทงไม่เข้า มาต้องเจอท่าไม้ตายก่อนละ
私は全てを変えます。
ไอ้มันต้องกันนำมันต้องกันนำต้องซ้ำ โอ้โหเอาลงยากนะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวละอย่างนี้ต้องนิ่งๆและจริงจังสักแป๊บละ
私の番です。まだまだです。勝負はもう決しました。覚悟してください。まだまだです。
私が来ました。弱すぎ。殴れるものなら殴ってごらん。
ここまでです。正々堂々と戦いましょう。逃げられませんよ。
ああ、廃墟の剣。殴れるものなら殴ってごらん。
ここまでだ。かすり傷。
เอาละครับ เลือดใกล้จะหมดหลอดละแป๊บนึงครับแป๊บนึงผมชักจะรุ้นละ ชักจะเงียบไม่ไหวละ อีกนิดเดียวเลยโอ้โหคะแนนโมตัส เรียบร้อยครับ โอ้โหเป็นบอสที่โคตรยากอะ
任務クリア。
สำหรับผมนะ
次の場所に行きますよ。
เอาละครับถือว่าโอเคแล้วจบไปแล้วกับซุปเปอร์สตริงในรอบนี้นะครับ ครับใครที่ดูคลิปนี้ ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซ้อมมือหน่อยละโอ้โหเมื่อกี้ยากเอาละครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ